คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองนะมาดูกันว่ากรกฎาคม 2566 ชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่ Line Official หรือทักมาทางเพจทาง Inbox ทุกช่องทางได้เลยนะคะจองคิวกันก่อนนะอ่ะดูพลังงานหน่อยชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม 2566 เนาะดูเหมือนว่าคุณจะมีไอเดียกระฉูดนะมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของความรักอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วหรืออะไรเงี้ยมาชอบพอได้นะหรือว่าเป็นไปได้ว่าเสน่ห์ช่วงนี้ของคุณจะมากนะและอาจจะทำให้มีคน มาให้ความสนใจเยอะทั้งตัวคุณและคู่นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เติมความหวานให้กันหน่อยก็จะดีนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีระบบภายในเนาะหรือปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะหรือตั้งแต่ท้องลงไปนะอาจจะมีเรื่องของระบบภายในเพราะฉะนั้นทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะต่อมาการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานต้องบอกว่าบริหารจัดการได้เนาะ มีโอกาสทางการงานเข้ามาให้ได้เงินตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนาะดูไม่ติดขัดอะไรบริหารจัดการได้ทีเดียวเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรดูจากพลังงานต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างมองคุณเป็นที่พึ่งนะมองคุณมีหลักมีฐานแล้วว่าเป็นที่พึ่งพิงนะอาจจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังขอความช่วยเหลือเยอะหน่อยนะเพราะเขามองว่าคุณเป็นที่พึ่งให้กับเขานะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินมีความมั่นคงสร้างหลักสร้างฐานได้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวและผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาคุณด้วยช่วยเหลือนะทำให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างดีทีเดียวนะ ต่อมาค่ะเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าลูกหลานบริวารลูกน้องเนี่ยพึ่งพาอาศัยได้เนาะน่าจะสนับสนุนช่วยเหลือทำให้คุณผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวมีลูกน้องลูกน้องก็ดีนะมีลูกหลานก็จะต้องบอกว่าเป็นลูกหลานที่ดีทีเดียวนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คู่อาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะหรือเป็นคนขยันทำงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาค่ะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นความเป็นเรื่องของจิตใจของคุณที่จะกล้าหรือไม่กล้าโฟกัสเป้าหมายอย่างชัดเจนหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคมันอาจจะเกิดจากใจของคุณถ้าคุณกล้าคุณก็ได้ คุณก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆถ้าคุณไม่กล้ามันก็ทำให้คุณไม่ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆสักทีนะอ่ะความรักเจาะลึกกันหน่อยถ้าโสดอยู่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วดูดีๆแต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่เนี่ยเหมือนมีคนเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจก็ได้เนาะส่วนถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะดูจากพลังงานความชัดเจนมันยังคลุมเครืออยู่นะมันยังคลุมเครืออยู่อาจจะต้องอดทนรอถ้าเกิดว่าคุณจะรอนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่รอก็ต้องบอกว่าคุณมีช้อยส์มีทางเลือกอยู่แล้วส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปแฟนอาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะนะหรือช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขาต่างก็มีเสน่ห์แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ไปหน่อยเติมความหวานให้กันน่าจะส่งผลให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะต่อมาอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอีกปัญหาอุปสรรคก็คือความชิลบางครั้งบางที ใช้ชีวิตแบบชิลเกินไปมันก็เลยทำให้ความสำเร็จของคุณมันก็ล่าช้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยาก ประสบความสำเร็จเร็วคุณก็อาจจะต้องเร่งดำเนินการสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วเนาะต่อมาเรื่องของ ความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จดูจากพลังงานต้องบอกคุณเป็นคนฉลาดและเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศักยภาพสูงโอกาสที่คุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเพียงแต่ว่าอดทนรอนิดนึงหรือว่าพิสูจน์ฝีมือตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนาะในเรื่องของการงานดูจากพลังงานต้องบอกว่าการงานมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจค่อนข้างเยอะหรือว่ามีเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดค่อนข้างมากนะแต่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปคุณฉลาดและคุณเก่งคุณมีความสามารถเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่งานการอะไรต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะต้องคิดอะไรด้วยตัวเองอ่ะเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภถ้าดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภมีจากการลงมือทำซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าลาภลอยนะคือลาภลอยถามว่ามีไหมมีแต่หลักๆถ้ามาจากการทำงานจะมีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่ค่ะโชคลาภจะมาจากการลงมือทำของคุณเนาะสุดท้ายอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่างที่บอกไปเลยค่ะคุณจะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นแล้วจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังมาขอความช่วยเหลือคุณค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบากเนาะเอาแบบที่ตัวเองไม่ลำบากด้วยก็จะดีต่อชีวิตคุณมากที่สุดนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย